สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจของสำนักแรงงานสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้กันเลยค่ะ วันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2568 สำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานทะเบียนกลาง เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย โดยมีนายสันตินันตสุวรรณ รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นผู้นำคณะผู้บริหาร หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ร่วมพิธี ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ต่อมาในวันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม 2568 ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมสังเกตการณ์การจัดอบรมหลักสูตรที่ปรึกษาด้านแรงงานสัมพันธ์ ณ โรงแรมคูน อำเภอเมืองสมุทรปราการ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับการแรงงานสัมพันธ์ที่ดี และกฎหมายแรงงานที่สำคัญ สามารถทำหน้าที่ที่ปรึกษาด้านแรงงานสัมพันธ์ได้อย่างถูกต้องตามจรรยาบรรณ เป็นที่ยอมรับแก่นายจ้างและลูกจ้าง และต่อมาในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 สำนักแรงงานสัมพันธ์ ร่วมแสดงความยินดีและขอต้อนรับพันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรักษ์ ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งปลัดกระทรวงแรงงานอย่างเป็นทางการ โดยได้กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงแรงงาน เพื่อความเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติงาน พร้อมกันนี้ได้เน้นย้ำแนวทางการทำงานร่วมกันของทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อให้การดำเนินงานของกระทรวงแรงงานเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน และตอบสนองนโยบายของรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในวันเดียวกัน นายโสภณ ปราบณรงค์ ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ พร้อมเจ้าหน้าที่ได้กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงแรงงาน ในโอกาสได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติงานให้บริการพี่น้องประชาชน และในโอกาสเดียวกันนี้ ได้กล่าวแสดงความยินดีกับนายทิชชัย หงส์สิรินทนาถ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ ในโอกาสได้รับการแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ และมากันที่ข่าวสุดท้ายนะคะ ในเวลา 13:30 น.ของวันเดียวกัน ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 8/2568 2568 ในการรับมอบนโยบาย โครงการ กิจกรรมสำคัญของกรม รวมถึงรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการทำงานของหน่วยปฏิบัติ และหน่วยงานในสังกัด โดยมีอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในหน้านี้ได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ